เดินค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ อ่าเห็นแล้วใช่ไหมมันมีรอยปักอยู่ อ่ามีไม้
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะค่ะมื้อนี้เฮาก็อยู่สวนสองหาหาเนาะค่ะก็คือจะมีอยู่สามสีสามกลุ่มนะคะสีม่วงสีเหลืองและก็สีชมพูมาโฮมแฮงกันปลูกกระเทียมที่สวนสองห้าหาค่ะเอ่อตอนนี้เฮาก็อยู่บรรยากาศกับพี่กับน้องเนาะเว้าลาวเว้าไทยปนเปกันไป มื้อนี้ภารกิจของสามกลุ่มสีที่จะต้องซอยกันให้แล้วภายในเช้านี้ถ้าเป็นไปได้เด้อค่ะปลูกกระเทียม ทั้งหมดเหลืออยู่แปดแปลงหลังจากงานมหาวปรณาเสร็จนะคะแล้วก็ เราจะ นอกจากเราปลูกกระเทียมเสร็จแล้วนะคะเฮาก็ใส่ปุ๋ยพร้อมใส่ปุ๋ยแล้วกับคุ้มฟางแต่ตอนนี้เฮาสิอยู่ในขันขันปลูกเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยเฮาใส่ไปเบิดแล้วเพราะว่ามันใส่ง่ายกว่าเนาะค่ะปลูกกระเทียมนี่ก็ให้เข่าสองฝั่งเพื่อที่จะปลูกให้ทันกันให้เป็นแถวโดยที่เอาไม้นี่ผู้ใดอยู่ข้างขวาข้างซ้ายดีไหมก็ปลูกมาจดกันแล้วมันสิบ่ลืมสาเหตุที่หาไม้มาให้นี่คือปลูกแล้วคนมันแนมเห็นหนึ่งสองปลูกกระเทียมใส่แปลงกับบ่พลาดเพราะลังเทือนี่ที่ผ่านๆมาค่ะเฮาบ่ได้เอาไม้มาวัดเนี่ยมองเกิดก็เกิดมองตายก็คือมองบ่ได้ปลูกนะค่ะเฮาก็เลยว่าเออ ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นบทเรียนให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น อันใดที่เฮาพยายามปรับเปลี่ยนได้เฮาก็สินำจุดบกพร่องแต่ละหม่องแต่ละทีที่เฮาผ่านประสบการณ์มาเนี่ยมาปรับใช้กับปัจจุบันที่กำลังทำณตอนนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะก็เหลือทั้งหมดอยู่แปดเก้าแปลงที่เฮาต้องเฮ็ดภายในเสาร์นี้ ก็คนก็รวมรวมแล้วก็หลายชีวิตอยู่กระดาษสี่สี่สิบห้าสิบชีวิตรวมทั้งเด็กน้อยอนุบาลตุกติวเฮาก็สิมีอยู่สองทีมเด้อค่ะอีกทีมนึงเด็กอนุบาลตุกติวกับ ชาวชุมชนบางส่วนที่ผู้อายุยาวนั่งยองๆไม่ได้นะคะเราก็ให้แกะกระเทียม แล้วก็มีท่านสมณะเป็นที่ปรึกษาส่วนทางนี้ก็จะมีท่านสิกขมาศกับท่านสมณะมาช่วยดูแลเป็นบางจุดนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวชุมชนที่มาโฮมแฮงกันในวันนี้ค่ะ
กระเทียมช้อนแหมเอาแกะออกมาดิเขามีวิธีทำ
นานนี้ได้ไหม
อ่า
ที่ไหนอ่ะ
เอาละศาสนานี่คือองค์รวมของสังคมนะอันใดที่ไม่ใช่การรวมกันเนี่ยไม่ใช่ศาสนานะ
ไม่รู้ดิ ถ้าตรงนี้ได้
เพราะนั้นอ่าไม่ได้อันนั้นเน่าละ <laughs> เด็กก็ต้องมารวมกันทำงานนะวันนี้ก็แกะกระเทียมเป็นงานที่เหมาะกับเด็กดีนะคือใช้พลังงานไม่มากแล้วก็ ต้องเลือกหน่อยนิดหน่อยว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรเงี้ย
บอกก็กล่อง
เด็กก็เรียนรู้ ความเป็นศีลเด่นก็คือความมีจิตใจอันเบิกบานนะร่าเริงในการทำงานร่วมกับ เด็กและผู้ใหญ่ด้วยกันศีลข้อหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยมีอันฟอร์
ต้องซึมซับจากผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ที่ใจดีเขามีจิตใจเมตตาอย่างครูอย่างผู้ใหญ่ที่บ้านราชเนี่ยมีศีลห้าเพราะนั้นเด็กก็จะทำ มาทำงานด้วยเนี่ยก็จะซึมซับความมีเมตตาจากผู้ใหญ่นะบางทีก็เด็กทำผิดพลาดบ้างอะไรบ้างเขาจะไม่ถือสานะเดี๋ยวแกะให้อย่างเงี้ยอย่างต้นกล้านี่เขามือเขาอุ้ยนี่กระเทียมโทนเลยนะต้นกล้าเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้จากการทำงานจากจากผู้ใหญ่ อันนี้เด็กๆอันนี้เป็นกระเทียมโทนนะ เกิดในกระเทียมเนี่ยมีหัวเดียวเลยเขาเรียกกระเทียมโทนนะครับ เขาไปทำยาได้อย่างดีเลยนะเนี่ยต้นกล้าเจอกระเทียมโทนเอาไปครับ ก็เรียนรู้นี่แหละอยู่กับผู้ใหญ่อยู่กับธรรมนาสิกขมาศเรียนรู้ความเป็นศีลเด่นก็คือความเป็นผู้มีจิตใจที่เบิกบานมีความเมตตากรุณามีความเอ็นดูหวังประโยชน์ต่อสัตว์ทั้งปวงนี่คืออานิสงส์หรือว่าสาระของศีลข้อที่หนึ่งถ้าเรา
ไหนก็แกะ ไหนแล้วกันพี่ขอ
ทำศีลข้อที่หนึ่งให้ถึงจิตแล้วก็
เอ้ย
ก็จะมีจิตใจเบิกบาน
งั้นจะขออนุญาตไปเก็บดอกอัญชันก่อนนะคะ
อ่าจะขออนุญาตไปเก็บดองชันเชิญเลยชันก็ยัง ขออนุญาตเลย <laughs> เด็กก็เรียนรู้ความทำงานแล้วไม่เอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ที่ใหญ่ที่สุด ถ้าทำไมตรงนี้มันบวมบวมอ่ะ
อ่ะ นั่นมีหลายกลีบนะครับนะเด็กๆเขาจะถามผู้ใหญ่มีอะไรก็ถามผู้ใหญ่
ท่านคะทำไมตรงนี้มันบวมบวม
มันมีอาจจะมีซ้อนอยู่ข้างในอีกกลีบหนึ่งนะ
เอ๊ะ
ถ้ากระเทียมโทนจริงๆมันจะมีไม่มีกลีบเลยข้างในมีกลีบเดียวจริงๆเลยนะ นี่แหละคือความความการทำงานที่เป็นบวรบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยจะไม่แยกกันนะ สำนักสิกขมาศเด็กๆและก็ครูทำงานร่วมกันอยู่ร่วมกันซึมซับความมีศีลเด่น แล้วก็เป็นงานนะเป็นงานก็คือทำให้เกิดงานนะส่วนฌานวิชาก็จะได้แทรกไปตามตามสมควรนะโดยที่ไม่แยกกันบางทีแยกกันเนี่ยไปเรียนศีลก็ที่หนึ่งทำงานก็ที่หนึ่ง อ่า
เล็กอะไรล่ะ
อะไรไปเรียนก็อีกที่หนึ่งมัน มันไม่ไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างพวกเราทำเนี่ยอยู่ร่วมกันเลยคือไม่ต้องพูดกันมากนะมันซึมซับไปในตัวเลยนะ
ข้างในมันยังจะแหวะอะไร
นี่คือพลังรวมแล้วจะมีพลังมากนะเด็กก็มีความสดใสร่าเริงนะผู้ใหญ่ก็มีความมั่นคง
ก็จีนั่นแหละ
สำนักก็มีความมีศีลธรรมเอาไปอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพลังรวมสังคมไม่ได้แยกส่วนนะ
ก็ สิ่งที่จะให้เด็กเขามีสนุกกับเรื่องการงานแล้วก็ทำงานร่วมกันหนึ่งเราอย่าคิดว่าเรื่องงานเป็นเป็นเรื่องงาน คือให้เขาคือในเด็กวัยนี้เนี่ยให้เขาเขาให้เขาสนุกก็คือเหมือน การทำงานเขาเหมือนการละเล่น เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าผลงานจะออกมาได้ดีดีเต็มร้อยแต่ให้เขามีทักษะ ที่จะได้ทำงานร่วมกันกับเพื่อน ร่วมกันกับผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกที่ เหมือนถูกบังคับ หรือว่าจะมีกฎเกณฑ์มีบทลงโทษไม่มีคือให้เขาได้เรียนรู้ไปเลยโดยองค์รวมก็คือเขาก็จะได้งาน เนื่องจากว่าได้งานก็จะมีการควบคุมเรื่องของอารมณ์ซึ่งเป็นศีลเด่น พอมีศีลแล้วเนี่ยงานก็ต้องตามมา ส่วนวิชาการที่จะตามมาก็คือเขาก็จะได้ พูดคุยกันระหว่างพูดคุยก็มีการเอ่อถ้าเป็นวิชาการก็คือถ้าเขาจะเรียนรู้เรื่องกระเทียมเขาก็ควรรู้ว่ากระเทียมเนี่ยมันเป็นพืชที่ เอาเอาไปปลูกเป็นต้นมีต้นกระเทียมได้เอาไปทำอะไรได้เมื่อกี้เขาก็พูดถึงวิชาการงานจากกระเทียมเขาก็จะนึกถึงผักบุ้งไฟแดง <laughs> ซึ่งซึ่งมันเป็นโดยที่เขาพูดถึงผักบุ้งไฟแดงเขาก็มีการจัดการวางแผนแล้วว่าถ้าจะมีผักบุ้งไฟแดงเขาต้องไปเก็บเขาก็เลยแบ่งเพื่อนบางส่วนไปเก็บผักบุ้งไว้แล้วและหลังจากนั้นก็คือเขาก็จะผลสำเร็จก็คือเดี๋ยวจะได้ผัดผักบุ้งในชั่วโมงต่อไปค่ะ ค่ะอันนี้คือสิ่งที่โรงเรียน
ไปล้างพิษ ตับพิษ ที่ดินถึงไหนอะตรงไหนมันเนี่ย นั่นเหรอแถวแถวนี้เหรอแถวแรกเหรอคุ้นเลยอ่ะ มาจากไหนกันมั่ง รู้จักป้าป้าไหม ป้าเป็นยายกล้อง เชิญทำครับ เชิญทำครับใจแค่ไหนคะ
ก็ไม่ได้ฝืนครับผมชอบงานประเพณี
ค่ะ เป็นงานวิชาศิลป์เด่นเป็นงานนี้เราได้เรียนรู้อะไรกับวิชาปลูกกระเทียมวันนี้
ก็ ก็ได้รู้สึก มันชิลดีครับมัน ไม่ได้ฝืนใจอะไรมากครับ ทำแล้วก็สนุก
เห็นไม่คุยกันเลยมันจะสนุกไหมเนี่ย มันไม่มีตัวแซวเพลงเขาเคลียร์อารมณ์แหละมันจะมีสุนทรีได้ยังไง บอกให้ป้ามั่งอ่ะ
อ่ะผมว่าครับ
เอ้าไม้มันไม่ถึงแล้วมันจะ
ก็
เสียงจะเข้าเหรอ ครับ
ที่ยังไม่ค่อยคุยกันก็เพราะว่า <chuckles>
เสียงไม่
ปลูกยังไม่ค่อยคล่องครับ ก็กำลังเรียนรู้การปลูกครับ
อ๋อ แล้วปลูกที่ดีต้องปลูกยังไงบ้างลองสอนป้าหน่อยสิ คนคนดูเขาก็ไม่รู้หรอกว่าปลูกยังไงหนูบอกวิธีหน่อยจับแบบไหนจิ้มยังไง
ครับ ก็ จับตรง อันนี้มันนะครับก็ ให้เอาตรงรากลงครับ แล้วก็ให้เว้นห่างประมาณฝ่ามือหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับ
เกิดขึ้นจากอะไรคะ
ก็จากการลงมือทำครับ ผมก็ ไม่อยากให้ <laughs> นิ้วเปื้อนอะไรก็เลยใช้ไม้ครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบนี้ก็แบบใช้ไม้ก็ได้ครับ เพราะแบบบางคนแบบรักสะอาดอะไรแบบนี้ครับ ผมก็ประเภทนั้นครับ ก็เลยใช้ไม้ช่วยครับ ก็บางคนเขาก็ใช้ไม้แบบเป็นแนวครับ ผมผมก็กาวครับ ก็ถือว่ากาวมันก็ตรงอยู่เหมือนกันครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ ส่วนระยะห่างก็ ฝ่ามือนึงอะครับ ซ้ายขวาครับ โดยที่ ทฤษฎีที่เขาบอกมาครับ ก็ประมาณนี้ครับ
นามกุลอะไรนะ
ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเอ่อเราได้มารวมกลุ่ม ในวันบวรนะคะ แล้วก็มีกลุ่มเด็กๆด้วยได้มาร่วมกัน ร่วมมือร่วมใจกันมาปลูกกระเทียม ส่วนตัวใจเนี่ยไม่เคยปลูกมาก่อน ก็ได้เรียนรู้ก็วันนี้แหละค่ะ ครั้งแรก รู้สึกประทับใจค่ะ
คู่หาย ขั้นตอนการปลูกล่ะคะ
ขั้นตอนการปลูกก็เท่าที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ก็ไม่ยากนะคะ แต่เพียงต้อง กะและคาดคะเนให้มัน ตรงตามแผนนิดนึงให้ ให้มันแบบว่ามีความห่างความเรียงลำดับไปอะค่ะ
เดี๋ยวให้อีกคนคุยเรื่อง เรื่อง อะไรคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็คือจะจะได้วัดระยะการปลูกของกระเทียมอะค่ะ จะได้เป็น เป็นทิวแถวสวยงามอะค่ะ จะได้ตรงกันค่ะ
ความสำคัญของการที่เราจะต้องมาปลูกกระเทียมเนี่ยแทนที่จะปลูกอย่างอื่นอ่ะ อาเห็นว่ายังไงบ้าง
เอ่อ กระเทียมนะคะเอ่อความสำคัญของการปลูกกระเทียมก็คือเราอ่ะใช้วัตถุดิบกระเทียมเนี่ยเยอะพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าโรงครัวของเราอ่ะใช้กระเทียมเป็นหลักในการทำอาหารนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะ ต้มหรือผัดหรือแกงอะไรก็จะมีส่วนผสมของกระเทียม ซึ่งกระเทียมเป็นวัตถุดิบสำคัญค่ะ เป็นวัตถุดิบหลักที่เราใช้เยอะ
สวนคุณกากกับสวน แม่เปลี่ยนแม่เปิ้ล
แล้วก็ประโยชน์ก็เยอะด้วยกระเทียม
อ่ะ
ขาดคู่ขาดคู่ อ๋อ
หมดเลย โอเคแสง
คือคนคนตาไม่ค่อยดีด้วยพี่ เออ คนตาไม่ค่อยดี
พูดได้ครบ
อนกละตาไม่ค่อยดีอ่ะอนกอนกมองไม่เห็น
แสดงว่านกกินถั่วเยอะ
แมม
กิจกรรมการทำงานรวมกลุ่มกันของบวรเนี่ย งานเป็นจุดเชื่อมร้อยทำให้เกิดครอบครัวคำว่าบวร บ้านวัดโรงเรียนนะทั้งเด็กนักเรียนทั้งผู้ใหญ่ ทั้งสมณสิกมาศก็มาเจอมารวมกันไปทำให้เกิดความอบอุ่นในกลุ่มของ บ้านวัดโรงเรียนนะ งานทำให้เราได้ ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในการทำงานร่วมกันแม้กระทั่งแนวคิด เรื่องของแนวคิดในเรื่องของการ ทางด้านจิตใจแต่ละคนเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ได้ปรับทิฐิร่วมกันในการทำงานพอมีทิฐิร่วมกันปรับเข้าหากันความเป็นพี่เป็นน้องก็จะยิ่งแน่นยิ่งเป็นปึกแผ่นยิ่งเป็นความสามัคคี นี่คือความสำคัญของคำว่าบวรนะฮะ ซึ่งมันจะสื่อสารออกมาในรูปของการทำงานนะ เพราะว่างานคือเกณฑ์น่ะคือเกณฑ์ แต่เกณฑ์ทางด้านจิตใจก็เรื่องความเป็นพระดอนในหมู่คำว่าบวรในคำว่าบวรน่ะนะคะนี่คือความสำคัญ
พี่แหม่มไป
ไปเอาด้วยกัน
อ่าน้องนุ่นชื่อน้องนุ่นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อน้องอะไร
ถนอมค่ะ
น้องอะไรนะคะ
ถนอมค่ะ
อ๋อน้องถนอมปลูก ปลูกกระเทียมมีวิธีขั้นตอนการปลูกยังไงบ้างคะ
ก็เอา ถ้าดินมันแข็งเราก็เอาไม้มาจิ้มก่อนแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปพอใส่เสร็จปุ๊บเราก็เอามือบีบให้มันแน่นค่ะ แต่เราต้องเอา ตรงปลายมันขึ้นนะคะห้ามเอารากขึ้นค่ะเอาตรงนี้ขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะต้องเดินหน้าไปขอขอขอทางแล้วก็ค่อยเดินไปอ่ะ จ้ะ แล้วก็ขอทางหน่อยแล้วก็เดินไปต่อเลยแล้วมันจะเกิด
ในวิชาศิลป์เด่นเป็นงานเนี่ยหนูได้ประโยชน์อะไรจากการ เป็นงานในครั้งนี้บ้างคะลูก
ค่ะก็ได้ฝึก พึ่งตนเองค่ะปลูกกระเทียมเอาไว้กินเอาไว้ใช้เอาไว้แบ่งปันค่ะ แล้วก็ได้ฝึกความอดทนค่ะดินก็ แฉะๆค่ะเหนียวเหนียวบ้าง ก็ต้องล้างความรังเกียจความชังค่ะ
คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็อยู่อยู่ที่การการกับการปฏิบัติของเรานะครับ คือถ้าถ้าเรามีมีใจมุ่งมั่นกับงานที่อยู่กับปัจจุบันจิตเราก็จะไม่วอกแวกไปไหน
ปฏิบัติธรรมนะเนี่ย
อ๋อ ปฏิบัติธรรมก็ต้องลืมตาดิ ลืมตาทำงาน
ไหนปฏิบัติธรรมเหรอตอนเนี้ยทำไงถึงเรียกว่าปฏิบัติธรรมคะ
ทำงานเดินมรรค ฮะ
ทำยังไงถึงว่าการทำงานนี่คือการปฏิบัติธรรม
เรียก อืม การทำงานก็คือ การที่เรามาปลูกกระเทียม เราก็ต้องมีสมาธิในการทำงาน ตั้งสติให้ดี เราก็ตั้งใจในการทำงาน การปลูกกระเทียมเขาก็มีวิธี การปลูก เป็นการเดินมรรคอย่างหนึ่ง สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมของชาวอโศก
ใช้แรงให้เกิดประโยชน์อะไรเลยน่ะ เด็กๆเขาเห็นเขาทำตรงนั้นสีชมพูนะคะคอสีชมพูเออเนี่ยฉันก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เด็กแปลงร่างเป็นสีชมพูฮะโอ้ไปเห็นเด็กสวนหนึ่งเขาทำอาหารกันเขาเข้าค่ายเขาส่งเด็กกลุ่มนี้มาช่วยไม่เปลี่ยน ก็เลยรู้ว่าอ๋อเด็กกลุ่มนี้ต้องเป็นผู้เสียสละนะคะแทนที่จะได้ทำอะไรต่ออะไรตามที่ตัวเอง <laughs> แต่มันก็เป็นค่ายชีวิตนะลูกมันเป็นของจริงอ่ะไม่เปลี่ยนก็รักษาแผ่นดินไว้ให้เป็นแหล่งอาหาร มันเป็นอะไรที่เราต้องกินทุกวันอ่ะ ถ้าเราไม่รักไม่ยินดีไม่สร้างจิตที่ว่ายินดีกับงานนี้น่ะ เราก็คือจะแบบล้มเหลวอ่ะ หัวใจเราจะล้มเหลว มันไม่ไม่ไม่สมประกอบอ่ะ เหมือนคนพิการอ่ะ ถึงว่าว่านะ ถ้าใครใจไม่เต็มร้อยกับงานเกษตรเกษตรน่ะ เหมือนคนพิการเมื่อเช้านี้ถึงมันเห็นความพิการของจิตน่ะ ว่าจะหนีแม่เปลี่ยนไปแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเหตุผลของ
กับญาติธรรมกับน้องๆครับ งานถอนหญ้าวันนี้ก็คือ จะเป็นแบบสบายๆ ไม่ได้ตากแดดไม่ได้เหงื่อออกนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟังหมู่กลุ่มคุยกันก็ทำไปฟังไปพอเราผู้ชายคนเดียวก็เลย <laughs> ก็เลยมีแต่ฟังก็เลยไม่ได้พูดครับ <laughs> ก็รู้สึกวันนี้ก็จะคนก็น้อยๆหน่อยเนาะ
กราบนมัสการสิกขมาศเจริญธรรมพวกเราทุกคนและก็เด็กๆทุกคนค่ะ ก็ถ้าดูองค์รวมที่ทำงาน ลูกเขาก็แบบว่าเอาใจใส่อะว่าเออช่วยกันช่วยกลุ่มชายเขาก็มีแรงเยอะเขาก็ลุย
อืม อืม
ส่วนลูกหญิงก็แบบว่าเก็บรายละเอียด
อืม
ก็ถ้าดูแล้วก็โอเคขอบพระคุณที่พี่น้องได้มาช่วยวันนี้ แล้วก็ขอบคุณสิกขมาศที่มาเป็นหลักให้ค่ะ
อืม
จบแล้วค่ะ <laughs> มันถอนทัวมันก็ถอนไม่ขึ้น
เท่านี้แหละ เออนะ
มันออกมาไม่หมดต้องขุดเอา
ดีแล้วจ้ะ
ดิฉันเลย
ไปออกแบบเออมี
ถือโอกาส เลยถือโอกาสเลยค่ะ
อ่ามีอะไรโฆษณาประชาสัมพันธ์อีกเนาะ
มันมันน่าจะโชว์ของกินน่ะ
น่าจะโชว์มั่งของผักหญ้าน่ะอืม
ค่ะ
ฝ่ายจัดเวที
เอาแต่ไม้ผล